ฉันว่าหลาย ๆ คนต้องมีปัญหาเหมือนฉัน คือเวลาที่เราทา skincare เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แต่งหน้าไปเป็นคราบ แล้วก็แบบเป็นขุย ๆ ขึ้นมาเธอ หลายต่อหลายครั้งเราก็ต้องมานั่งคิดว่ามันเกิดจากตัวอะไร สิ่งหนึ่งที่ฉันไปวิเคราะห์มาและฉันไปศึกษามานั่นคือครีมกันแดด วันนี้ฉันเลยมาแนะนำครีมกันแดด 2 ตัวโซเฮซอนตัวหนึ่งจะเป็น tone up ด้วย อันหนึงจะเป็นครีมกันแดดธรรมดา ซึ่งฉันจะลองใช้ทั้ง 2 อันให้ทุกคนดู เริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มทาครีมกันแดดก่อน บริเวณทั่วหน้าเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวที่เป็น tone up เนี่ยบริเวณกลางหน้าเพื่อให้หน้าเราเนี่ยมีความ bright ขึ้น เห็นไหมคะ พอหลังจากที่ทาเสร็จเนี่ย หน้ามัน glow มากที่มันเป็นครีมกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้น ปรับผิว bright แล้วก็ให้ความกระจ่างใสและผิว glow ทันที ทันทีแบบนี้เลยค่ะทุกคนทันที หลังจากนั้นเนี่ยเราแต่งหน้าได้ปกติ ทุกขั้นตอนเนี่ยหวานใช้แบบปกติทุกวันที่หวานทำคือหวานจะบอกว่าไม่มีการเป็นขุยเป็นคราบเกิดขึ้นเลย เพราะตัว skincare ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่อยู่ในตัวกันแดดเนี่ยไม่รบกวนการแต่งหน้าเราเลย แล้ว finish look ของหวานก็คือแบบนี้ ก็คือผิว glow ใสแล้ว makeup คือเนียนไปกับผิวมากๆ หวานใช้ผสมกัน ด้านขอบหน้าทั้งหมดก็ใช้ตัวที่เป็นกันแดดธรรมดา ส่วนตรงกลางหน้าก็ใช้ตัวที่เป็น tone up แค่นี้หน้าเราก็จึ้งสวยเลยค่ะ